รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประเภทละครซีรีส์ยอดเยี่ยมสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม คือ คุณแอนทองประสมจากเกมรักทรยศครับ
เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่แอนทองประสมครับ นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม มากด้วยประสบการณ์ เข้าถึงทุกบทบาทครับ รวมถึงแน่นอนจากเกมรักทรยศ ที่เข้มข้นสุดๆไปเลย นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครับคุณแอนทองประสมครับ เรียนเชิญถ่ายภาพกับคุณฟิล์ม เป็นที่ระลึกครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณฟิล์มธนภัทรครับ คุณแอนครับเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ครับ
ทำไมแอนขาสั่นไม่รู้อะ ขาสั่นขาสั่น ตื่นเต้นมากจะบอกว่า จริงๆฉากเมื่อกี้ค่ะเป็นฉากที่ มันทำให้แอนไส้บิดจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะของคมชัดลึกอวอร์ดนะคะที่ เห็นถึงความยากลำบากนะคะที่นักแสดงคนหนึ่งจะต้องทุ่มเทกับบทแบบนี้นะคะแล้วก็แอนว่าแอนโชคดีที่แอนได้ partner ที่เก่งมากๆคือจอยแอนต้องปรบมือให้จอยเพราะจอยแบบช่วยแอนได้มากมายเลยนะคะขอบคุณมากเลย คือ เราไม่เคยเจอกันทำงานมา30กว่าปีก็ไม่เคยเจอเขามาก่อนเพราะเขาก็อยู่สายหนังสายซีรีส์อะไรของเขาไปก็วันนี้ โชคชะตาก็เราพาให้เราได้มาได้รู้จักกันได้ทำงานด้วยกันก็ขอบคุณที่มอบวิชาดีๆให้กับแอนนะคะแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยที่ช่วยทำให้งานมันออกมาดีมากๆขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะผู้กำกับนะคะรวมถึงช่อง3นะคะที่ให้โอกาสแอนได้รับบทที่ยากเย็นขนาดนี้ขอบคุณมากค่ะสุดท้ายแอนขอปรบมือให้นักแสดงหญิงที่นำหญิงเวทีนี้ทุกท่านด้วยนะคะเพราะรู้ว่าทุกคนเหนื่อยยากแล้วก็ ควรจะได้รับเสียงปรบมือนะคะยินดีด้วยค่ะ